ตอนนี้เราอยู่ที่ จูนใช่ไหม Tune Hotel ใช่ไหมครับ ที่พัทยาครับ
เราจะรีวิวห้อง203ให้ดู
โอเค
ครับสำหรับการ
การเปิดห้องมันปกติครับทั่วไป เอาไหมครับ ไปเรียบร้อย
เราก็ต้องเสียบ เพื่อที่จะใช้ไฟในนี้ก่อน ห้องเรา ชมห้องน้ำก่อนห้องน้ำ
ห้องน้ำเนี่ยครับก็บรรยากาศดีครับ ก็เหมาะกับคู่รักนะครับคู่รัก เหมาะกับคู่รักคู่ ก็ที่อาบน้ำเป็น rain shower นะครับมา ดูจากบรรยากาศแล้วภายในก็ โอ่อ่านะครับ เตียงอย่างเดียวครับมันมีรู
สำหรับเตียงห้องเรา เราจะนอนที่เตียงนี้
เราจะเตียงนี้ครับแล้วสองเตียงนี้ฮะ อ๋อ พนักงาน อะไรฮะไอ้คุณเป็นข้อครับคุณห้องคุณเองไหมฮะ
ห้องเราอยู่นี่
อ้าวแล้วห้องนี้ฮะ
ไม่ใช่เราไม่ได้จองไว้
อ๋อเราเป็นประตูผ่านเฉย คือเฮ้ยคุณเพิ่งตื่นมาฮะเนี่ย ทำไมคุณหน้าตาคุณดูเหมือนเพิ่งตื่นนอนฮะนี่ห้องผมมะเนี่ยคุณมาทำไมห้องผมเนี่ย รู้สึกไงครับมาโรงแรมนี้
อ๋อสำหรับเล่นเด็ก
มันคงกว้างได้แค่นี้หรอมั้ง
ไม่มันกว้างได้อีก
เอาตีนสองฝั่ง
ไม่นี่คือเป็นโรงแรมสำหรับ backpack นะครับก็จะมีอุปกรณ์ครบครันนะครับแอร์ก็สังเกตได้ว่าแอร์เป็นแอร์อย่างดีนะครับแอร์หน้าต่างนะครับแล้วคุณปิดแต่ผมจะเปล่งไงเนี่ย อ๋อ จริงๆเราห้องจองห้องไว้สองห้องนะครับก็ สำหรับ ขอบคุณมากครับ เราบรรยากาศห้องน้ำก็จะคล้ายๆกันนะฮะ นี่แต่ว่ามันมีห้องเขาเรียกห้องอะไรนะอันนี้อะไรนะ double นะครับอัน double จะเป็นเตียงเดียวใหญ่นะครับสำหรับคนตัวใหญ่นะครับ อันนี้ห้องอะไรนะ twin แปลว่าคู่
twin ไอ้ที่ยิงแล้วก็เก็บกระดิ่ง
ไม่ใช่อันนี้มัน twin B
เอ้าลืมโทรศัพท์ไว้ในรถอีก
ใช่ เดี๋ยวเขาลงมาเอาก็ได้ครับทิศ เดี๋ยวเช็คอีกเดียว
ไม่รหัส Wi-Fi มันอยู่ไหน
อยู่นี่นี่อ๋อ ก็ดูลงก็มากันนะครับใครมาก็มากันนะครับ
ผมครั้งเดียวพอ
ทำไมฮะ
ชู
บรรยากาศดีมีเซฟด้วยมีเซฟ เนี่ยเราใส่ไปเลยแล้วเราเฮ้ยไม่มีรหัส Wi-Fi ของกูนะอ๋อ
คือจริงๆแล้วมันเป็นโรงแรมที่
สำหรับอะไรฮะคุณอธิบายว่าสำหรับอะไร
พวก backpack แอร์โฮสเตสอะไรเงี้ยครับ
นี่คือเรานอนเตียงแอร์โฮสเตสเลยฮะ
ไดร์เป่าผมมีสำหรับนั่งเล่นโน้ตบุ๊ก
แล้วก็มีพัดลมเพื่อ
คือเพื่อนอนทั้งเป็นคืนๆอ่ะ
คือแบบไม่คิดจะมาพักอ่ะ
ค่าใช้จ่าย ต่อคืน599 บาท
ก็ถือว่าโอเคไหม
สั่งภายในงาน ที่ศูนย์สิริกิติ์ก็599 บาท
แล้วถ้าเกิดมาที่เนี่ย
599 บาท
แล้วทำไมต้องสั่งที่งาน
ไม่รู้
แต่ว่ายังดีมีทีวีซัมซุงอ่ะเดี๋ยว เห็นนะมีทีวีซัมซุงเฮ้ยถ้าเกิดเอาห้องกูไปเสียบห้องมึงได้ป่าวะ
ได้หมดเลย
เอา
ไม่จะไปไหนกัน
ไปกูอยากรู้
โอเคไม่ได้ มันมีโค้ดอยู่
รู้ได้ไง
มันมีโค้ดอยู่นี่ไงข้างหลังเขียนมันเขียนอยู่
อ๋อจริงอ่ะ เออ ไม่จริงอ่ะแล้วมันเอาโค้ดจากอะไรวะเราตัดโค้ดออกไหม อะไรจะไปไหนต่อครับ
ออกดัก
ไปไม่คือเราเดินทั่วหรือยังอ่ะห้องอ่ะ คือเราเล่นอุปกรณ์ครบหรือยังแค่นั้นเอง
มีแป้งปะ
เฮ้ยมันลมแรงจังวะ
กูยังดูเทคนิคเอาเลย
ทาแป้งทาแป้งค่ะคณะลูกทัวร์เดี๋ยวจะออกไปเที่ยวต่อนะคะ
พอไอ้ออกดูได้เดียวไอ้ที่กอง
จริงเหรอ เฮ้ยแต่มันปรับลงได้ temp อุณหภูมิ temp ยาวอะไร โอ้เลย แต่ว่ามึงดึงเฮียออกมันก็ไอ้นี่แล้วมันก็ดับเอง แต่บรรยากาศโดยรวมก็ดีนะ มาอีกไหม
มา
มา
เที่ยวแต่ไม่มานี่แหละ
ก็ดูดีเราได้ชั้นสองด้วยเราห้อง ไม่ดูสูง จะ5 นาทีแล้ว ก็ทิ้งไว้นิดนึงครับก็ห้องน้ำทำก็มันมีรูอ่ะมันก็เห็นนะ มึงจะอีโรติกเกินไปแล้ว โอเคเดี๋ยวเจอกันที่ Tune ครับ